วางแล้ว
ยังอุตส่าห์โดนอีกเนาะ
ฟัก โอ้ยจะหิว เอ้ยจะหิวถัดกูเฉยเลยปิง
One enemy remaining.
พี่เอาอันนั้นให้ผมหน่อย ไม่ตั้งหลายวันไม่เป็นไร
No more สวะ มีอยู่ซ้ายเมื่อกี้เห็นอยู่
Last player standing.
นี่ว้าบ่
ครับ
One enemy remaining.
Nice.
Spike planted.
ไปพี่ มีไก่ไหมครับผม
One enemy remaining.
สวยพี่
วิ่งปาดแบบ
สวยจัด
The Matrix เลย
ตัวเดียวอยู่ห้องน้ำปะห้องน้ำปะ ไม่ใช่ซ้ายซ้าย
Player standing.
On left
โอ้ แต่ผมไม่เคยเล่นพันหกสักที
Down B. One enemy remaining.
แต่ ยาวตัวท้าย
ลองวัน เดินค่าว่ะ เอาว่ะ เราต้องแม่นกว่า
อย่า หลังเข้าแล้ว
Last player standing.
คิดว่าจะตามมาไหม
ยัง มา
โอ้โห
โอ้โหเหมือนรู้เลย เหมือนรู้เลย
ยิงโดนตัวด้วย
อุ้ยมันอยู่นี่เฮีย ตายละ อุ้ยพี่นิกโคตรไปพี่ อ๋อพี่ <laughs> เอา เอาวะพี่นิกเอาให้วะ ข้างล่างพี่ข้างล่าง นั่นแหละตรงขวาขวาพี่อ่ะ ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ มันวิ่งลงไปเมื่อกี้
One enemy remaining.
นั่นแหละตัวท้ายอยู่ในนั้นแหละผมว่า หรือมันออกไปแล้ววะออกไปแล้วนี่หว่า
เอาไปละ
อ๋อไอตัวนั้นนี่หว่าที่มันยิงออกไปข้างนอกเมื่อกี้ ชี้ อุ้ย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
ปากใกล้ เออ
หึ
เก็บปั๊บ
<laughs> สวย คู่สีปืนแม่งสวยจัดพออยู่ในเนี้ย คือแบบ สีแม่งสวยมาก สี skin ใหม่อะ Spectre อะ
จริงพี่
เหมือนมันจะเข้ากลางหรือเปล่า
ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะมาแล้ว อุ้ยโลแล้วพี่
You will not kill my ally.
โอ้ มันยังมันยังไม่เข้าพี่มันยังไม่เข้า
เอ้า อยู่นี่งั้นเหรอ
One enemy remaining.
<laughs>
Defenders win.
มันก็จะแกเข้าให้ได้จริงๆนะ คือเอแม่งโล่งๆไม่เข้า
ใช่ เฮ้ย สวยพี่
แม่งหยาม ต้องเจอกูหน่อยเป็นไง เอาเฟนซี่ไล่ฆ่าแม่งเลย
One enemy remaining.
โอ้โห
โอ้โห อยู่ข้างล่างพี่ข้างล่างโดนตัน ปะ
Thirty seconds left. One enemy remaining.
สวยพี่
แหละ
น่าจะอยู่บนเฮเว่นตัวสุดท้าย ถ้าให้เดานะ
ถอยกลับไปเอาออฟได้ไหมพี่
อ่า คิดงั้น
หรือไม่เอาชัวร์อัดติแม่งเลย
เอาเชเอาเชเอานี่ก่อน น่าจะไปอยู่บนเฮเว่นอะ เหมือนได้ยินเสียงบันไดอะเมื่อกี้
ดูให้เว้นหน่อยดูให้เว้นหน่อย
You should run.
โดดละ สวย
เดี๋ยวช่วยดูตลาดแป๊บ
หลังมี
ลอง ลองมัน
ไวเปอร์
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้เลน่าดี
เออ
ตีเลยนิก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเออ
ทำไมมันไม่หมดวะ
ขวา
Spike down A. One enemy remaining.
แฮ่ ยิ้มยิ้ม
<laughs> นั่งเนียนเลยสัตว์เลย หรือลองเอ้ยซีหรือหน้ากระลาดวะ
ฟรีฟรี
ซี อืม skill กู ลองเอ่อกระลาดวัน
ตัวมันอ้อมหลังนะ
One enemy remaining. Spike down C.
เออเดี๋ยวตัวตัวเดียวละ ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้ว่ะกูว่าเลย นิกระวังหลัง
ได้ยินเสียงวับได้ยินเสียงวับ ไวเปอร์มึงรีบเหรอ On right สวยจัดโอ๊ตแฟดได้พอดีเลยเมื่อกี้
โอ้
เฮ้ยโอ๊ตข้างหน้าเราเลยเว้ยเมื่อกี้ซ้ายซ้ายซ้ายโอ๊ตอะ
ไหนวะ
ท้ายท้าย
ซ้ายโอ๊ต
นั่น
แฝงตัว
หลังนะ ฮิวฮิวฮิวให้นั่นหน่อย
Last player standing. One enemy remaining.
ฮิว
Spawn.
หลังหลังพี่หลัง ออฟนะพี่ สวย
เฮ้ยดีมันมันยิงไม่โดนนะ
เฮ้ยโอ้โห มิดออกประตู
One dead.
สวยพี่
คิวจนหมดเอ้ยหยอดจนหมดอะ
กลางมีนะ
You will not kill my ally.
ตื่นขึ้นมาก่อน
What?
One flank.
Two flank ไม่ใช่ one flank อะไรอย่างเงี้ย
One enemy remaining.
โอ้โห
I've got your trail.
เตะ เตะ เซฟเลยก็ได้ หานี้กว่า
ใช่ มาหาพี่ได้นะ
โดด
Sky killed.
Last player standing.
โอ้โหร้อยสี่เก้าพี่ร้อยสี่เก้าผมมีร้อยสี่เก้าน่าจะนัดเดียว
ซ้ายเปล่าทางซ้ายเปล่า
ไม่ น้ำแข็ง เสียงน้ำแข็ง
One enemy remaining.
โอ้ร้อยสี่
Last spawn.
พี่เอาเอา โลมากร้อยสี่เก้าของจริงไม่เหลือหนึ่ง
ใช่เปล่า
ใช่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 จริงพี่เรื่องจริงเรื่องจริง
เออ จริงจริง
อ๋อ
เหมือนมึงรู้ว่าว่ากูจะออกอ่ะ มึงยิงดักกูอ่ะ
เฮ้ย
Enemy remaining.
สวยพี่
เอ่อ last B last on B
ใครอ่ะ
สวย
ครับ มืดเลยกูมืดเลย
Opponent killed.
สวย
Spike down B.
Your duty is not over.
เช็คให้
นะพี่มันดักอยู่นะ
คิดดี
Your duty is not over.
โล
ๆเขาเคาะว่ะ
On my mark.
Last player standing.
มึงเกิดมาทำไมเนี่ย
Ninety ninety.
เซฟเลยนิกนั่น แหละ
Sky killed.
เอ เค พี่ได้ เอ เค ฟรีเซฟด้วย
One enemy remaining.
โอ้
น่าจะมีตัวหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยแชมเบอร์ มึงบุกไปขนาดนั้น มึงไปทำอะไรนั่นนั่นเป็นตัว heal เว้ย ไวเปอร์ มึงต้องเข้าก่อน Your girl first
Enemy down.
อ๋อ ไม่มี damage อุ้ย back behind.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.